โปรโมชั่นแบบมีส่วนลด สำหรับการจัดโปรโมชั่นนั้นนะครับ เราจะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน ก็คือโปรโมชั่นแบบแถม แล้วก็โปรโมชั่นแบบมีส่วนลด ทีนี้เราจะมาทดลองการสร้างโปรโมชั่นแบบมีส่วนลด แล้วก็การเรียกใช้โปรโมชั่นแบบมีส่วนลดกันนะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของการตั้งค่า เลือกโปรโมชั่น เลือกโปรโมชั่นแบบมีส่วนลดนะครับกำหนด รายละเอียดของโปรโมชั่นนะครับ จากนี้ยกตัวอย่างนะครับ ซื้อครบ 100 บาท ลด 10% นะครับ จากนั้นกำหนดวันเริ่มต้น กำหนดวันสิ้นสุด เลือกเป็นประเภทมูลค่านะครับ 100 บาท เลือก 10% นะครับ เปิดใช้งานนะครับ จากนั้นก็เลือกรายการที่จะ ให้มาอยู่ในโปรโมชั่นนะครับ ทีนี้ผมเลือกสัก 2 รายการนะครับ ก็คืออเมริกาโน่กับลาเต้ร้อนนะครับ จากนั้น ตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ ก็จะได้1โปรโมชั่นมา หลังจากที่เรากรอกรายละเอียดข้อมูลโปรโมชั่นแล้วนะครับ เราจะต้องทำการเปิด ให้โปรโมชั่นมันคำนวณนะครับ โดยให้เราเข้าไปในส่วนของการตั้งค่า จัดการอื่นๆนะครับ ติ๊กถูกตรงคำนวณรายการตามโปรโมชั่น แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณตามโปรโมชั่นให้ แต่ถ้าเราไม่ได้ติ๊กถูกก็คือโปรแกรมจะไม่ได้คำนวณนะครับ ถึงแม้ว่า โปรโมชั่นนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาแล้วก็ตามนะครับ จากตัวอย่างนะครับผม ให้เป็น อะไรนะครับไม่ใช่ต้องเป็นอเมริกาโน่กับลาเต้นะครับ ครบ 100 บาทนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณเป็นส่วนลดให้นะครับ จากนั้นคลิกปุ่มชำระเงินครับ ครับ โปรแกรมก็จะคำนวณ รายการตามโปรโมชั่นให้ว่าเป็นโปรโมชั่นซื้อครบ 100 บาทลด 10% นะครับ จากนั้นชำระเงินนะครับ นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณเป็น ส่วนลดให้นะครับ 120 บาทลด 12 บาทก็คือ 108 บาทนะครับ นี่ก็คือ การคำนวณโปรโมชั่นแบบ มีส่วนลด